ใครว่ากระแสร่วง คนรอดูทั้งประเทศ เปิดฉากงัดวิธีง้อ ก้าวกล้า ละครคือเธอ แข่ง3ช่อง กระแสดังกว่า คนดูเป็นพยาน ช่อง3กลับมาทวงบัลลังก์ยิ่งดูยิ่งสนุก ยิ่งดูยิ่งซึ้ง สำหรับความรักของก้าวกล้าและสายขิม ในละครเรื่องคือเธอ ของผู้จัดคนเก่ง แอน ทองประสม บริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด กำกับโดยแอล อำไพพร จิตต์ไม่งง ทำเอาคนดูหลงรัก พระนาง มาริโอ้ เมาเร่อ และญาญ่า อุรัสยา จับคู่แสดงกันอย่างสมบทบาท วันนี้มีฉากเด็ดมาให้ชมกัน เป็นตอนที่สายขิมรู้ความจริงว่าก้าวกล้า เป็นคนช่วยชีวิตเธอตอนเกิดอุบัติเหตุก่อนจะถึงมือหมอ สายขิมเลยตามไปที่โฮงเฮียน เพื่อขอบคุณและอยากจะเป็นเพื่อนที่ดี แต่ก้าวกล้ากลับทำไม่สนใจ งานนี้สายขิมพยายามง้องอน อยากเป็นเพื่อน อยากขอบคุณ จนก้าวกล้าเดินหนีลงน้ำ สายขิมก็ไม่แคร์ เดินตามก้าวกล้าลงน้ำอีก เรียกว่าเป็นฉากง้องอนสุดน่ารักของทั้งคู่ ฉากนี้ถ่ายทำกันที่ River Hill Camping หวานมากๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่า วันที่ถ่ายทำจริง ทั้งลมแรง อากาศหนาวมาก น้ำเย็นจัด กว่าจะถ่ายทำเสร็จ ทั้งคู่ก็ปากสั่นตัวสั่น หนาวจริงๆ ติดตามชมฉากกุ๊กกิ๊กไม่ดราม่าฉากนี้ได้ในละครคือเธอนะคะ